ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ทัวร์นาเมนต์เย้ โอ้โห บอกเลยว่าตื่นเต้นมากและวันนี้ก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยเรียกได้ว่าเป็นคู่สุดท้ายของรอบคัดตัวแล้วก็เป็นคู่ที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงเยอะมากๆตั้งแต่เราเปิดท้าไฝว้ทัวร์นาเมนต์มาเนี่ยก็มีแต่คนพูดถึงคู่นี้เลยอ่ะวันนี้มาถึงแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครลืมว่าเป็นคู่อะไรงั้นเราไปดูตารางการแข่งขันกันก่อนเลยค่ะ อ่ะเห็นไหมว่าวันนี้เป็นคู่ของชาโมคุงกับ GODเอกเองประเมินโอ้ยตื่นเต้นมากอ่ะบอกเลยว่าเป็นรอบที่เรียกได้ว่ามหาศึกหมาชนเทพเอ้ยคนชนเทพ สองคนนี้จะต้องบอกก่อนว่าเขามีความรู้ความสามารถในเรื่องของเกมที่เป็น tier เดียวๆกันเลยแต่วันนี้ในเมื่อความรู้ความสามารถมันใกล้เคียงกันเราเลยจะเอาของยากมาเล่นกันนั่นก็คือเราจะมาย้อนอดีตกันหน่อยถ้าเกิดอยากพบกับพวกเขาทั้งสองคนแล้วงั้นเราไปเจอกันในช่วงท้าไฝว้เลยค่ะ อ่าเข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ โอ้โหพี่เอกทำช้ามากเลย
ไม่มันดีเลยเปล่าพี่ยกตั้งตั้งก่อนหน้านี้เมื่อกี้
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะบอกว่าวันนี้ที่เราถ่ายรายการกันเนี่ยนะครับ คือเป็นเวลาประมาณตีสองผมเลยจะง่วงๆหน่อย
เออ โอ้ยขอโทษกดตีสองใช่ป่ะโอ้โหแดดเข้าพอดีเลยเดี๋ยวปิดผ้าม่าน อ่าโอเคเป็นไงบ้างทั้งคู่เอาเอาโม่ก่อนโม่เป็นไงบ้าง
จะบอกว่าผมหาข้อมูลเยอะมาก
อ๋อเกี่ยวกับการมาแข่งท้าไฝว้เหรอ
เปล่ากูถ่ายรายการกันอื่นด้วย
พูดทำ
เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้ก็มีไปทวนทวนมาเหมือนกันสมัยเกมสมัย Famicom จะบอกว่าผมอะยังมีเครื่อง
อ่า
Famicom อยู่นะ แต่มันเป็นตัวใหม่ที่มันเป็นเครื่องสีทองอะครับ ของโชเนนจัมป์
อ่าโอ้ยโจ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 อ่าพี่เอกเป็นไงบ้างช่วงนี้พี่ไม่ได้เจอกันเลย
เออแต่
ไล่เล่นเกมดองเกมที่แบบซื้อมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่าวันนี้จะมาแข่งเกี่ยวกับเกมในยุคของ Famicom ซึ่งกติกามีอยู่ว่าเราเนี่ยจะเปิดรูปตัวละครในเกมขึ้นมา
ครับ
อืม
อ่ามีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเลขก็คือเลือกตัวเลขไหนรูปตัวละครตัวนั้นจะขึ้นมามีเวลา
ครับ
อ่า
ตอบห้าวินาทีถ้าเกิดตอบได้ได้คะแนนตอบไม่ได้ไม่ได้คะแนนถ้าเกิดสมมุติคะแนนเสมอกันก็จะมีข้อตัดสินใครตอบได้ก่อนชนะทันทีให้ขิงข่ากันก่อนให้ขิงข่ากันก่อน
ผมอะเล่น Famicom เยอะมากในตอนผมเด็กๆ ถ้าถามว่าผมรู้ไหมผมผมก็ว่าผมพอสมควรแหละเออ
อ่าพี่เอกบ้างพี่เอกบ้าง
พี่เป็นคนขิงไม่ค่อยเก่งอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เออ จริงเอาจริงพวกขิงไม่ค่อยเก่งถ้าถ้าขิงเป็นของอะไรเงี้ยขิงได้
จบแล้วพี่
อะไรเนี่ยไหนไหนดูดิดูดิ
อ่าไหนขิงเป็นของดิ
อ๋อขิงเป็นของนี่ฮะไอ้
เออ
บี บี Pot ลายเซ็นของโคจิมะเห็นไหมฮะ
โอ้โหแล้วไอ้ยา
ไอ้ยา
แล้วนี่ข้างล่างลายเซ็นของโยจิชินคาวะคนวาดของ Death Stranding ครับผม
อ่า
อุตส่าห์ไปขอลายเซ็นถึงสิงคโปร์นะฮะพี่เป็นคนขิงไม่ค่อยเก่ง
ก่อนเริ่มเกมขอถามหน่อยพอเปิดตารางการแข่งขันในรอบคัดตัวของทัวร์นาเมนต์นะบอกเลยว่าคู่ของชาโม่แล้วก็พี่เอกนะเป็นคู่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดรู้สึกไงบ้าง
เขาอยากรู้ไงว่าพี่เอกเขาจะไวแค่ไหน
ไอ้ยา
แต่พอดีนี่มันไม่ใช่แบบแย่งกระดิ่งแล้วไง
เออ
เออพอมันแย่งไม่ได้พลังก็หายไปเกินครึ่งแล้ว
อุ๊ยแต่ ถามถามผมว่ารู้สึกไงใช่ไหมคือไม่มีใครอยากเจอพี่เอกใช่ไหม <laughs> กูโดนเนี่ย คือ
โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวจะให้ชาโม่เป็นคนเลือกตัวเลขก่อนถ้าพร้อมแล้วเลือกตัวเลขมาเลย
เลขนำโชคผมไปเลขเจ็ด
ทำไมต้อง
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เออ โรบินเหรอแบทแมนเหรอ
อ้าวหมดเวลา
กรีแลนเทิร์นอ่ะเดี๋ยวขอเดาก่อนพี่เอกรู้ป่ะ
อันนี้เดาว่าน่าจะ Bionic Commando ป่ะ
ถูกต้อ
อ่า
ง
เฮ้ยเกมอะไรวะ
ของ Capcom ของ Capcom Bionic Commando เคยรีเมคลง เพย์ สามด้วย
โอ้โห
โอ้ยโม่มึงแพ้แล้วว่ะ
เรากูมาเจอรอบชิงเนี่ย บอกแล้วมันโอ้โห ตายห่าแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้อันนี้อันนี้ยอมจริงอันนี้ยอมจริง
มาที่พี่เอก
อ่าขอเบอร์สิบแล้วกัน
ถ้าพร้อมแล้วพี่มีเวลาตอบห้าวินาทีสามสองหนึ่ง
อ่า Castlevania Castlevania ครับ
โอ้โห โอ้โห
ถูกต้อ ง รู้ป่ะ
รู้คาสวาเนียเนี่ยตัวใช้โซ่เนี่ยกระโดดตีดวงไฟเนี่ย
ใช้เออใช้ใช้แส้ใช้แส้แส้ไม่ใช่โซ่
เออใช้แส้อันนี้มันลิกเตอร์ใช่ไหม
อันนี้น่าจะไซมอนอ่า
เออผมจำไม่ได้แล้วว่าลิกเตอร์หรือไอ้ มันคาสวาเนีย
โอ้ลิ้นพันลิ้นพันโอเคพี่เอกนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
ครับ
เออ โอเคกลับมาที่ชาโม่
มันมีแบบมันยากๆเมื่อกี้อีกวะ
ก็มีก็มี มึงเลือกเลขมาก่อน
เอาเอาเลขโชคร้ายแล้วกันที่ชาวบ้านเขานี่สิบสาม
โอเคสามสองหนึ่ง
Punch Out
ถูกต้อ
อันนี้
ง
อ๋อ
อันนี้ไม้ไทสันถ้าพระเอกมันจะเป็นในนวมเขียวป่ะ
บอส ใช่ไม่ได้สันนี่น่าจะบอสใหญ่ของเกมแล้วล่ะ
อ่าอ่าโอเคตามมาเป็นหนึ่งเท่านะกลับมาที่
เออ ครับ เอ
อ่า
พี่เอก
อ่าขอเบอร์หนึ่งเลยแล้วกัน
โอ้ยง่ายอ่ะ
มาริโออ่ะ
ง่ายมาก
ออกมาเป็นมาริโอนี่เคืองเลยนะ
สาม สอง หนึ่ง
ถูก
เอ่อเกน Genjin Adventure Island
ถูกต้อ
อ่า
งเฮ้ยแต่เกมที่ไมค์เคยเล่นเกมที่ไมค์เคยเล่นสนุก
ดูแล้ว มีขี่สเก็ตบอร์ดเก็บกล้วยเก็บอะไรพวกเนี้ย
โอเคกลับมาที่ชาโม
เลขห้าข้อนี้ง่ายป่ะข้อนี้ง่ายป่ะ
ก็ประหยัดฟะ
ง่ายง่ายมาก
สรุปกูตอบไม่ได้
สามสองหนึ่ง
Ice Climber
ถูกต้อ
อ่า
เอาเอาตรงว่าในหัวคิดอยู่ตัวอะไรวะ
ง
มันมันเป็นท่าแงง
<laughs> อ่าโอเคชาโม่ตามมาเป็นสองคะแนนสองต่อสองคะแนนนะโอเคกลับมาที่พี่เอก
เบอร์สุดท้ายเลยยี่สิบ
โอเคสามสองหนึ่ง
เฮ้ยอ๋อ อ๋อรู้ละรู้ละ
แมปปี้ป่ะโอลุมไฟ
ไม่ใช่หมดเวลา
ไอเกม Circus ป่ะ
ใช่เจอกันชาลี
อ๋อเซอร์คัส
เฮ้ยพี่เอกไม่รู้ได้ไงวะ
เฮ้ยสี่เท้ายังรู้พลาด
โอเค
เอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เออ
ดีแล้วดีแล้วผมจะได้สูสีหน่อยเดี๋ยวคนดูเขาแบบโอ้เอาใครมาไม่สูสีพี่เอกเลย
อ่า เออ
เดี๋ยวเขาบ่น เหมือน
กลับมาที่ชาโม่
อ่า
เอาสิบแปด
ตาพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
Excitebike
ถูกต้อ
อ๋อ
ง
เกือบนึกชื่อเกมมันไม่ออกบางอย่างเราไม่ได้จำเป็นชื่อเกมเขาไงเราจำเนี่ยแต่ก่อนเล่นเปล่าเล่นมอไซค์วิบากเปล่า
โอเคกลับมาที่พี่เอก
อ่าเบอร์สามแล้วกัน
โอเคสามสองหนึ่ง
เอ่อ
อ๋อ
ไอ้คูนิโอดาวทาวอ่ะริเวอร์
เออ
ถูกต้อ
ซิตี้แรนซัมป่ะ
ง
อ่าอันนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อฝั่งฝรั่งมันจะเป็นอะไรนะ Street Gang
ริเวอร์ริเวอร์สตรีทแกนนี่คือของ ยู เอส ถ้าของยุโรปจะเป็น River City Ransom
เออแม่งมี สามเวอร์ชัน
River City Ransom
แต่บ้านเราเรียกคุณนิโอแหละ
โอเคโอเคมาที่ชาโม
เบอร์เก้า
ตาพร้อมแล้ว สามสองหนึ่ง
เอ้ยมันชื่ออะไรวะ Bubble Bubble
ถูกต้อง
เฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ชื่อ
โอ้ยเกือบ
Puzzle Bobble เหรอ
มันชื่อเกมว่า Bubble Bobble
มัน มันมันน่าจะมีหลายเวอร์ชันอ่ะแต่เออมัน Bubble อ่ะเออเฮ้ยเกือบนึกไม่ออกแม่งเอ้ย
โอเคกลับมาที่พี่เอก
เบอร์แปดอ่ะ
โอเคสามสองหนึ่ง
โอ้
Battle City Battle City
ถูก ต้อง
อืม
เฮ้ยทำไมมันเหมือนจังวะ
แล้วก็แล้วก็ยิงฐานตัวเอง
โอเคตอนนี้คะแนนเป็นสี่เท่านะกลับมาที่ชาโม
อ่าเบอร์สี่
สี่นี่ก็ซีไง
โอ้
อ่าแช่งกันแหละ
สามสองหนึ่ง
อะไรวะ
หมดเวลา
โกดบัตเตอร์ป่ะ
ใช่นิวโกนบัตเตอร์พี่
อ๋อโอ้โหแว็บแรกกูไปดองกี้คองกู
เจียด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 
ตายเลยเจ๊งเลย ซีจริงเออแม่งซีจริงว่ะ เจอผีเลยครับ
โอเคกลับมาที่พี่เอก
อ่าขอเบอร์สิบเอ็ด
อ่าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โห
อ่าสปาร์ตันเอ็ก
ถูกต้
เออ
อ่า
อง
ไอเกมเนี่ยมันตลกตรงที่ศัตรูอ่ะเวลามันเดินมามันไม่ต่อยแล้วเว้ย
มันจะเดินชน
มันไม่ชนอ่ะดิพี่มันเดินตัวแนบเราเลยอ่ะแล้วมันอยู่ข้างหลังเราอ่ะ
เออ โอเคพี่เอกได้คะแนนไปตอนนี้เป็นสี่ต่อห้าคะแนนนะ
โอ้แย่แล้ว
กลับมาที่ชาโมคุง
แย่แล้ว เบอร์สิบหก
โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่า นินจาไกเดนครับหรือนินจาริวเคนเดนครับ
ถูกต้อ ง
ริวไฮยาบุสะ
อ่า
เออ
อ่ะกลับมาที่พี่เอก
อ่าขอเบอร์สิบเก้าลองสุดท้าย
มันมีข้อไหนยากสำหรับพี่เอกบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยยังไม่เจอ
มีเซอร์คัสไงเซอร์คัส กูตอบไม่ได้
เออตอบเลยครับตอบเลยครับทันลีไม่ได้
โอ้เสือคัดง่าย
ไม่ตอนนั้นคิดเรื่องไงเฮ้ยแม่งเกมอะไรว่ามันเซอร์คัสมันพื้นๆไปเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้โหสามสองหนึ่ง
เอ่อกาแล็กเซียน กาลาก้า
ถูกต้อ
อ่า
ง
ในหัวผมกาดิอุสมาก่อนว่ะ
ไม่กาดิโอเป็นแนวนอนไอ้นี่มันบุกแนวตั้งมีอยู่สองเกมไม่กาลาก้ากาแล็กเซียนไม่ก็สเปซอินเวเดอร์มีเกมนึง
เออว่ะ เออ Space Invader ทำไมไม่มีแพ็คมงแพ็คแมนอะไรอย่างงี้มั้งผม
โอ้โห
ล็อกแมนมาริโอไปไหนหมดนะครับเคอร์บี้อย่างเงี้ย
มึงใครก็รู้ปะ
เปิดไม่เจอ
อ่ะโอเคกลับมาที่จาโม
อ่ะสิบสองแล้วกันนะฮะ
สิบสองสามสองหนึ่ง
อะไรวะ
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้
ดาดา
หมดเวลา
ดับเบิลดากอนเหรอ
ไม่ใช่เคนชิโร่เว้ย
โอเคชิโร่เหรอ โอ้โหตายแล้ว
หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Fist of the North คือหมัดหมัดดาวเหนือใช่ไหม
เออ ดาวเหนือใช่
อ่า Fist Fist of Fist of the North Star
โอเคกลับมาที่พี่เอก
อ่าเบอร์สิบสี่
พี่
ฮะ
ให้เวลาในการตอบ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที
จะบ้า
อย่าบอกนะอย่าบอกนะมาริโอคอนท่าล็อกแมนมาอยู่ตรงเนี้ย
มันเบียดมาริโอคอนทาล็อกแมนมากถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอเค
โอ้โห
อ่าดองกี้คองดองกี้คอง
โอ้โห
โมคือตอนเนี้ยคะแนนอ่ะอีกสองข้อที่เหลือโมต้องชนะอย่างเดียวนะแล้วพี่เอกต้องไม่ชนะเลยนะถึงจะเสมอกันนะ
อ่า ห้ามผิดแล้วใช่ไหม
โอเคกินน้ำกินน้ำกินน้ำเอามาเรื่องเลข
ข้อไหนง่าย เอาหกแล้วกันหกเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบว่าข้อง่ายๆเว้ยเพราะแบบไอ้คนหาโจทย์มันแบบพยายามนึกเกมว่าแบบเอ๊ะ
ไม่หกก็คือหกคอมเมนอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่าไอ้ไอ้หยอดทรายอ่ะมันชื่ออะไรวะ โรดรันเนอร์
ถูกต้อง
โอ้ยเกือบไปแล้ว
โรดรันเนอร์
เกือบไม่ทัน
เกือบไปแล้ว
เกือบนึกชื่อไม่ออกอ่ะ
โอเคโอเคยังยังแบบว่ายังต่อลมหายใจกลับมาที่พี่เอกข้อนี้ถ้าเกิดพี่เอกรู้ก็คือชนะเลยนะ
อ่าโอเคเอาสิบห้า
โม
ครับ
มึงมึงแพ้แล้วว่ะ กูเสียใจด้วยนะเว้ย
แพ้พี่เอกผมไม่เสียใจ
โอเคโอเคพี่ท่าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้ยทุเรศ
เซลดาเซลดา
ถูกต้อง
The Legend of Zelda
ทุเรศมาก
โอเคพี่เอกชนะไป
ต้องบอกต้องบอกตอนนี้เลยไหมใครก็ได้อยู่กูที
บอกไปเลย
อายาอายา
จ้ะ
ยังเหลือยังเหลือตัวเลขอีกสองตัวเลขแล้วก็เขาตัดสินอีกหนึ่งข้อเดี๋ยวเรามาเล่นขำๆกันอ่ะเหลือสองกับสิบเจ็ดถ้าเกิดเป็นโม่โม่จะเลือกข้อไหน
อ่าสิบเจ็ดแล้วกัน
อ่ามาสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
แต่ยากยากอยู่ยากอยู่
มันเหมือนไดโนเสาร์ในไอ Island Adventure แต่มันมันไม่ใช่ใช่ไหม
พี่เอกรู้ปะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สไปโลเหรอ
มันชื่อเกมว่าเฉลยนะ Little Samson
ไม่รู้เลยว่ะ
ไม่รู้จัก
แล้วกูได้ข้อยากอีกแล้วเหรอ
<laughs> บอกแล้วมันมีเรื่องของดวงด้วย
เหลือเหลือข้อสองให้พี่เอกนะ
อ่าโอเคมาเลย
สามสองก็ง่ายอยู่ดีอ่ะหนึ่ง
โอ้โห
ต่อมาไคมูระเอ่อ
ถูกต้อ
Ghost and Goblin
โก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 แอนโกดโกแอนโกด
ง
เออกูเป็น Ghost
ไม่ก็โกดแอนกอบบิน
โอเคโอเคยังเหลือข้อตัดสินอีกข้อหนึ่ง
ข้อตัดสินเหรอ
อ่า
เดี๋ยวลองขึ้นรูปมาแล้วแยกกันต่อไปแล้วกันนะโอเคสามสองหนึ่ง
โอ้ยฮะกู
อาชิยากังฟู อ่า
ตอบพร้อมกันเลย โอเคพี่เอกชนะไปปรบมือ
ใครก็ได้อยู่กูที
โอ้โห อ่าโอเคในเมื่อชาโม่แพ้พี่เอกเราจะให้ชาโม่อวยพรพี่เอกหน่อยว่าเดี๋ยวพี่เอกจะต้องไปเจอกับพี่อาร์ต
คือผมไม่รู้นะว่าพี่จะแข่งหัวข้ออะไรแต่แบบว่าเวลาตอบอะตอบไปด้วยว่าแบบเกมนี้ออกปีไหนค่ายอะไร
อ่า <laughs>
เครื่องอะไร
ข่มด้วยข้อมูลเนี่ย
เออเอาเอาอย่างนั้นเลยเอา
ผมด้วยข้อมูล
นะ
อย่างนั้นเลยเอาให้แม่งกดดันพี่พอพี่พอพี่ตอบเมื่อกี้ผมใจเสียเลยข้อแรกมาถึงแบบเออเกมเนี้ยนะมันมันเคยลงรีเมคลง พี สาม ด้วยนะมัน
<laughs>
เอาเครียดเลย
อ่ะพี่เอกเดี๋ยวให้บอกอะไรพี่อาร์ตหน่อย
พี่ก็ไม่มีอะไรก็ปกติเป็นคนไม่ชอบขิงอยู่แล้วพี่เป็นคนขิงไม่ค่อยเก่ง ปกติก็ถ่อมตัวแบบนี้แหละเออเพราะนี่ก็ด้านด้านปกติของพี่ <laughs> ไว้รู้กันตอนแข่งดีกว่าไอ้แบบพูดอะไรไปมันก็ลมปากอ่ะ
โอ้โห
เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะคนเนี้ย
พี่ไม่รู้จัก Little Simpson น่ะ แค่นี้พี่ก็แพ้ผมแล้ว
เฮ้ยมาจากไหน
โอ้มันอยู่เกมเดียวปะวะ
ผมพูดง่ายๆว่าไอ้เมื่อกี้ทุกรูปอ่ะผมได้ทุกข้อ
โอ้
โอ้โห
ต่อจากนี้นี่ปีศาจเจอกันแล้วนะฮะ
ที่มึงตกรอบไปอ่ะโม่ใครตกรอบบ้างเซียนพี่โน้ตพี่โดนมึงโหมึงอยู่เทียเดียวเขาอ่ะ
อ่า
และความสนุกสนานทั้งหมดนะฮะก็มาทุกวันอาทิตย์ สิบโมงเหมือนเดิมเลยแล้วก็ใครที่คิดถึงตอนเก่าก็สามารถไปดูที่ playlist ย้อนหลังได้เหมือนกันนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณชาโม่กับพี่เอกด้วยขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
กินน้ำกินน้ำเหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ subscribe ให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่พูดเกม Famicom นี่แอบคันนะเนี่ยปกติติ่งโซนี่ไง
เจ็ดเคแต่แม่งได้ทุกเกม
เออเครื่องมันเครื่องนินนะเออ
เซลดานี่ตอบเป๊ะเลยเกม Nintendo เมื่อกี้ตอบเป๊ะหมดเลย
ทีนี้คันปากนิดๆไหวแบบ
PlayStation。